เอาล่ะเอมน้ำให้พี่ก๊อฟอ่านดีกว่า
ตอนนี้สำหรับแฟนคลับ AF นะครับ
ครับผม
ขยับเข้ามาใกล้ๆคู่นี้เป็นคู่จิ้นสำหรับ AF11 นะครับก็คือน้องน้ำกับน้องเอม
นี่ ครับผม ฮะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยทั้งคู่ก็อัปเดตเรื่องคอนเสิร์ตที่จะจัดขึ้นเร็วๆนี้คือ AF Reunion Concert We Fun มันเฟิร์มนะครับซึ่งช่วงนี้ก็ซ้อมหนักมากเขาบอกนะครับอยากให้ไปดูกัน
ครับ
แล้วก็ฝากแฟนคลับให้คอยฟินไปกับ part ของคู่จิ้นตั้งแต่คู่แรกเลยคู่แรก คู่หนึ่งอ่ะมีทั้งมีหลายคือเขามีการแบบเนี่ยมี part คู่จิ้นหลายๆคู่
คู่หนึ่งนี่ผมจำได้ว่าจะเป็นตั้งแต่ตอนนั้นจะเป็นออฟก่อนนะออฟกับซีแนมนะแรกๆเลยนะปีหนึ่ง
ออฟซีแนมจิ้นกันทำไมออฟซีแนม
จิ้นไงก็นี่ไงเขาแบบคู่สนิทกันไงพี่มีมันมีคู่อื่นนะ
เขาแต่ว่า
วิทย์น้ำตาลเนี่ยเห็นไหมผมจำได้เพราะเราดูไง
ออฟซีแนม แล้วก็นี่ไงต้อนนัด
ตอนนั้นนี่ปีสี
ปี4 ปี 5 แล้ว
่ปี สี่
คือในทุกๆเขาเรียกทุกๆรุ่นก็จะมีคนนี้แล้วก็ในคู่นี้
เต่าคชา
ใช่
นะฮะ
เขาก็บอกว่าจะมีซีนที่แบบขยี้เรื่องคู่จิ้นด้วยในคอนเสิร์ตน้องๆก็เลยฝากบอกว่าอ่ะไปอยากให้ไปชมอ่ะฟังน้องๆฝากคอนเสิร์ตครั้งนี้กัน
ครับ
จะมีเร็วๆกว่านี้ตอนนี้ทำยังไงอะไรเป็นยังไงมันอยู่
ตอนนี้เราเรียกว่าซ้อมอัดกันเต็มที่มากเลย
ทุกวันนะคะใช่
คิดว่าจะต้องทำคอนเสิร์ตเนี้ยให้เต็มที่มากๆ เพราะว่าทุกคนทุ่มเทมากๆตั้งแต่รุ่นหนึ่งเลยจนถึงรุ่น 11
ใช่
ส่วนตัวเราสองคนนี่มีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก็ตอนแรกคือพอรู้ว่าต้องขึ้น พอรู้ว่ามีคอนก็รู้สึกเกรงเนาะพวกเราคือเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วก็เป็นน้องใหม่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ติดตามแต่รุ่นแรกก็รู้สึกว่ากดดันแล้วก็อยากจะทำให้เต็มที่ แล้วก็รู้สึกว่าต้องซ้อมเยอะๆต้องพร้อมมากๆค่ะ
เพราะหนูก็มีไปเรียนเพิ่มค่ะเพราะหนูกลัว <laughs> พูดจริงๆหนูกลัวพี่เขาเพราะมันจะต้องมีการที่เอ๊ะเราไปรวมกันคลาสกับคนนู้นคนนี้
ใช่
ซึ่งแต่ละคนนี่บอกเลยว่าตัวแม่ทั้งนั้นเราไปเรียนร้องเพลงฉันหนีไปเรียนคนเดียวค่ะหนีไปเรียนคนเดียวไม่บอกใครค่ะไปเรียนร้องเพลง
ร้องเพลง
คนอื่นเลย
เอาไม่ได้แซงเอาเป็นว่าพอให้เทียบกับพี่เขาได้บ้าง
แล้วกระแสตอนนี้แฟนคลับเป็นยังไงบ้าง
อย่างน่ารัก
ดีมากนะคะ แล้วก็อยากให้แฟนคลับทุกคนติดตาม part คู่จิ้นเนาะ เพราะว่าจะบอกว่าฟินแบบ
ใช่
คือขนาดเราไปซ้อมเราดูเรารู้สึกว่าโหฟินมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันฟินทุก part แหละแต่โดยเฉพาะ part ที่มีหนูเนี่ยนะ
ใช่
คือจะบอกว่าตำนานคำว่าคู่จิ้นเนี่ยมันเริ่มต้นมากับรายการเราตั้งแต่ซีซั่นแรกๆ ฟินกันแค่ไหนต้องติดตามอ่ะ
บอกว่าแฟนคลับซื้อบัตรเพราะว่าอยากดูเราเลย part เราโดยเฉพาะเลยตอนนี้รู้สึกดีใจ
วายมันเป็นอะไรที่มาคู่กันของ AF กับคู่จิ้น
ใช่ค่ะคู่จิ้นหนูว่ามันยังใหม่
อ๋อ
มากๆ เพราะว่าหนูเพิ่งออกมาจากบ้านอย่างเงี้ยค่ะ แฟนๆก็ยังเหมือนยังไม่ได้ลืมภาพในบ้านมากเท่าไหร่เราก็เลยจะเอาบรรยากาศในนั้นกลับให้ทุกคนดู
ค่ะ
เรื่องซีรีส์ตอนนี้แบบเป็นยังไงเนื้อเรื่อง
ค่ะ วันนี้ on air ของเอ็มนี่
ใช่ตอนนี้
ใช่วันนี้ on air ตอนนี้ตอนกำลังออกวันนี้
on air
on air แล้วของเอมอยู่นะคะแสดงว่าที่หน้าเนี่ยเหลือตอนสุดท้ายตอนเดียวแล้ว
เหลือของหนูแล้วก็ตอนสุดท้ายอยู่ก็อยากให้ทุกคนติดตามมากๆเพราะว่าทุกคนทำงานหนักพี่ทีมงานเฮโลพี่ทีมของพี่อนันดานะคะพี่เจี๊ยบทุกๆคนตั้งใจมากๆกับซีรีส์นี้ค่ะอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจพวกเราด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ ตอนสุดท้ายเนี่ยไม่ได้มีแบบว่ามีเซอร์ไพรส์ด้วยนะ
ตอนสุดท้ายมีรุ่นพี่
ไม่ใช่ว่ามีแค่พวกเราแต่จริงๆแล้วเราเนี่ยคือได้ไปรวมกันใครที่คิดถึงบรรยากาศในบ้านจริงๆอ่ะอันนี้ก็ออกมาเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
รุ่นต่อไปคงมีอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าถ้า feedback ดีไม่แน่นะ ผู้ใหญ่ใจดีอาจจะ
อ๋อ ใช
ทำภาค่ที่ 2 ของ AF11 The Series นะคะก็
อ่ะแต่ก็ต้องตามดูนะฮะ
ก็ไปติดตามชมเขาได้นะ
ผมเจอเอมเมื่อตอนที่วันที่เขารับปี AF ปี12ไง ก็คือเอมเขาก็มาเป็นเซเลบในวันนั้นอะไรเงี้ยก็เจออยู่ที่ RCA นะฮะอ่ะ